สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ใช่แล้ว อุ๋ยอี้ เธอไม่ได้บอกว่าติดตามวิดีโอแดนซ์ที่บ้านเหรอ เธอทำความเข้าใจการเต้นรำได้แล้วหรือยัง พี่ปิงปิงเธอคิดอะไรอยู่เนี่ย ถูกต้องแล้ว ถ้าเธอแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วเข้ามาแทน เพื่อมิให้รูปแบบการเต้นเปลี่ยนแปลง เราจบในสามอันดับแรกได้ไม่มีปัญหา เออเออ ขอเชิญทีมอินดี้หงมาร้องเพลง What is your name ได้แล้วนะ ฉันได้ยินมาว่ามันเป็นชุดเต้นรำที่ออกแบบโดยปีศาจขี้เมา ตื่นเต้นมาก ทำไมเธอยังไม่กลับมาเนี่ย หืม บาตนา เธออยู่ที่นั่นได้ยังไง โอ้ยอี้ในชุดผู้ชาย มันเป็นการอุทิศตนเพื่อศิลปะนะ เอ้ย น้องชายคนนั้นไม่ใช่จางหยวน แต่เป็นแขกพิเศษ หล่อจังเลยหล่อมาก <laughs> ว้ายสามี ที่มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายที่ฉันยังไม่รู้เลยนี่นะ มองไม่เห็นอะไรเลยต้องทำยังไงดีนะ เห็นมะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เพื่อนร่วมทีมของลุงจั่ว จั่วเองก็ต้องสนับสนุนเช่นกัน แสงทั้งหมดไหลไปทางทิศตะวันออกสู่ทะเลฉันรักไว้เสียงใคร ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิและพระจันทร์ฤดูใบไม้ร่วง ช่างถ่ายรูป จับกลุ่มบรรยากาศของ Little Baby คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร I love you I love you I love you เสน่ห์ของสื่อฉันไม่มีที่สิ้นสุด รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง ว้าว นี่มันหนุ่มน้อยของตระกูลหลินนี่ นี่ น่ารักจัง เด็กที่น่ารักคนนั้นเป็นไอดอลคนเดียวกันกับฉัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับความภาคภูมิใจที่อธิบายไม่ได้ จัว <laughs> น้องคนนั้นนะให้ใจฉันหน่อยได้ไหม มามี่แปลงเพศ จะให้เสียหน้าไม่ได้ เฮ้ mini heart เอ้ยน่ารักมาก อยากขโมยไว้ที่บ้านเพื่อเลี้ยงเองเลยอ่ะ แต่ก็อยากมีลูกคนหนึ่งที่น่ารักแบบนี้เช่นกันน่ะ การแสดงสดประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และสมาชิกทุกคนในทีมอินทรีหงส์ประสบความสำเร็จในการเป็นนักเรียนของคลาสเอและได้รับความนิยมอย่างกระตือรือร้น หลังจากการแสดงความกระตือรือร้นของผู้ชมเพิ่มขึ้น และพวกเขาก็ตะโกนอย่างพร้อมเพรียงกัน หนึ่งในพี่เลี้ยงยังแยกแยะเด็กลึกลับที่มาแทนตำแหน่งและบอกว่าถ้าเขาไม่เปิดตัวมันจะทนไม่ได้ คุณคือพระเจ้าของฉัน ดังนั้นหลังจากออกอากาศรายการเด็กชายที่มาเติมเต็มแบบลึกลับของทีมอินทรีหงส์จึงกลายเป็นการค้นหาที่ร้อนแรงทันที มีแฟนๆจำนวนมาก และกลายเป็นนักเรียนที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับสองรองจากสือเฉิน